Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch a video very enjoyable. I have new suggestions from Thailand and we have this military drafting season again. There are tears, there are joys, and there are excitements. We are gonna watch very funny video, I'm sure. The translation of the video is the first day of the military draft was lively, exciting, happy, sad, <laughs> and tearful. We are gonna watch this video from Channel eight. Uh, which one we are gonna see more? Red cards, black cards. I'm curious about this video, so let's start.
มาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับปีนี้คุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าคือแน่นอนว่ามันจะมีทั้งคนสมหวังและไม่สมหวัง
อืม
คือคนที่สมหวังส่วนใหญ่จะหวังว่าได้ใบดำแหละนะแล้วก็คนที่ไม่สมหวังก็คือได้ใบแดงกันไปเอาเดี๋ยวเราไปดู
ค่ะ
Black cards.
คลิปนี้กันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับว่าเขาสมหวังหรือว่าผิดหวัง
Okay. Woo! Oh no. Are you okay? Is she, is she okay? She fainted. She fainted.
โอ้ยตายมีทั้งคนสมหวังแล้วก็ผิดหวัง คือเอาจริงนะคุณผู้ชมครับ คือญาติพี่น้องกองเชียร์เนี่ยนะฮะที่ส่งเสียงเฮลั่นเนี่ยไม่ใช่อะไร คนที่จับได้ใบดำเนี่ยก็จะดีใจเป็นพิเศษไม่ต้องไปเป็นทหารเกณฑ์สองปีใช่ป่ะ
ใช่
ส่วนเมื่อกี้นี้เห็นแล้วก็แอบสงสารเหมือนกันนะเป็นลมไปเลย ก็คงจะเป็นลูกชายแกมั้งนะที่จับได้ใบแดงครับโอ้โหเป็นลมลมพับไปเลยญาติญาติต้องช่วยกันประคองกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยโอ้ เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นลมเลย
Oh no.
โอ้
โอ้
No.
แน่นอนว่าตื่นเต้นเนาะ ถ้าเราเป็นญาติพี่น้องอ่ะ
ค่ะ
I think um, she is crying for his son, her son, right? Her son needs to go military for two years. Oh no, I'm sorry for you, lady. I'm sorry.
ก็คงตื่นเต้นแหละ เออ ส่งเสียงเชียร์ตลอดเวลาเลยครับสุดท้ายนะครับในพื้นที่นครสวรรค์นะครับจุดนี้ ส่วนใหญ่สมหวังก็คือได้ใบดำไปหนึ่งร้อยสิบแปดคน มีแค่แปดสิบแปดคนจากทั้งหมดเจ็ดตำบลนะครับได้ใบแดงก็ต้องไปเป็นทหารเกณฑ์กันนะครับ
อืม
อ่ะอย่างน้องธเนศอ่ำจุ้ยนะ ครับ
Oh yeah.
นี่น้องจับได้ใบดำนะ คือวิธีการแก้บนของน้องคืออะไร
อะไร
วิ่งกลับบ้าน แล้วบ้านเนี่ยอยู่ไกลด้วยโอ้โหเนี่ยกระโดดรถเต้นใหญ่เลยอ่ะอ่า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 เนี่ยโอ้โหแล้วไอ้ที่จับใบดำใบแดงห่างจากบ้านประมาณสามสิบกิโลได้แต่ถามบอกว่าน้องเออวิ่งไหวไหมอ่ะน้องบอกไม่เป็นไรผมวิ่งไหวคุ้มได้ใบดำ
Bravo. <laughs>
สบาย
สบายอ่ะไปฟังเสียงน้องหน่อย
<laughs>
ใบดำครับปุ้ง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 
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนกันวิ่งไปไหน
Black card.
วิ่งไปไหนกันครับ
สเกตครับ
สะเกตกี่กิโลเอ่ย
สามสิบครับ
สามสิบบนไว้ว่า
ถ้าได้ใบดำจะเดินกลับบ้านครับ
เราคนที่เท่าไหร่
ผลสุดท้ายครับ
ใช่ไหมที่กระโดดดีใจ
ใช่ครับ
คุ้มไหม
คุ้มครับ
โอเค
ยอม
ยอมใช่ ไหม
It is worth.
ครับครับ
สวัสดีครับ
ถึงบ้านหิวข้าว เออ อุทัยธานีค่ะ
Bravo.
ไปดูหน่อยพื้นที่หนองขายอย่าง
<laughs>
ทุกอย่าง ก็คึกคักตามระเบียบนี่
Uthai Thani.
มาคัดเลือกทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด คน ที่เห็นมากกว่านั้นคือญาติพี่น้องมารอรุ้นนะคะ เหมารถจากหมู่บ้าน
So these are the young people, right? The, this this guy's gonna go lottery for military. <laughs> Okay, this is really very interesting. Every year, uh, one year I want to see it live. I hope um, uh, I I will come to Thailand early. Uh, the next year, maybe the other years. I want to come a little early. I want to see these military drafts. This is very funny. These, these guys are very funny.
มาร่วมเชียร์คึกคักมาก เขาต้องการ
I want to watch it.
แค่สิบหก รายนะคะ มีผู้สมัครแบบสมัครใจเข้ามา สอง ราย เท่ากับเหลืออีก สิบหก ใช่ไหมเหลือเหลืออีก สิบสี่ ประมาณนี้แหละ ก็บรรดาสาวสองที่ถูกระบุไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์ก็มาในสภาพสวยเลยนะคะ เพราะว่าเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด แล้วก็เป็นบรรยากาศที่เราจับภาพน้องอาริสหรือว่าน้องโมอายุ
Ah, okay.
ยี่สิบสาม ค่ะ น้องนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่นครสวรรค์น้องคนนี้ค่ะ สวยมาก เหมือนผู้หญิงเป๊ะเลย
เออสวยจริง
Okay. She's very
ค่ะ
ขาวด้วยเนี่ย
beautiful, yes.
นะทันฟอร์ม
จั๊วเลยอืม
<laughs> ช่วยเลยเหรอ
<laughs>
มีใบทานมาเรียบร้อยทานฟอร์มเรียบร้อยนะ รับรองแพทย์นะคะ จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ ก็ไม่ต้องเป็นทหารนะจ๊ะหนู เช่นเดียวกับนายธเนศหรือว่าน้องต่อ
Ah, so she is giving her documents, so uh, it is proving that she can't be a soldier, right? She she is a female, so she can't uh, be a soldier. Okay, I think it is something like that. In Turkey, we s- we have this kind of situation. For example, uh, we have purple um, documents. If you prove that um, you are not capable to doing military, so you you need to prove your situation with purple documents. Okay.
อายุ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ทำงานอยู่ร้านอาหารนะ น้องบอกว่ามาเกณฑ์ตามหมาย
N- not purple, pink. I'm sorry. <laughs> With pink, uh, pink documents. Okay.
เรียกแต่ยังไม่ถูกกฎระเบียบก็ต้องลุ้นให้คุณหมอตรวจร่างกายและลงความเห็นถ้ามีความเห็นว่าเธอต้องรับการตรวจเลือกจับใบดำใบแดงก็ต้องยอมไปเนี่ยค่ะนี่ยังไม่ผ่าน
อืม
ก็คือยังไม่ได้แปลงเพศใดๆนะคะ
อืมอ่ะก็คือถ้ายังไม่แปลงเพศก็อาจจะยังต้องเป็นอยู่ใช่ป่ะยังต้องจับใบดำใบแดงเหรอหรือว่าไง
เดี๋ยวต้องให้คุณหมอลงความเห็นในใบรับรองอีกที
อ๋อโอเคส่วนที่สุรินทร์ครับสีสันเกณฑ์ทหารที่อำเภอบัวเชษไปดูกันหน่อยละกันเห็นว่าคึกคักมากญาติพี่น้องไป ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กัน พ่อค้าแม่ขายก็เอาของกินมาตั้งขายกันอยู่ตรงนั้นเลยครับ
Okay.
สีสันที่อำเภอบัวเชษคุณผู้ชมครับนี่ปีนี้ต้องให้กับน้องออมสิน
ฮะ ผ่านแล้ว
เป็นไงสวยไหมจ๊ะ
ชื่ออะไร สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
น้องออมสินอายุยี่สิบเอ็ด
Nong Amsi.
ก็เอาใบรับรองแพทย์เอาใบรับรองแพทย์เนี่ยมายื่นบอกว่า
ชื่อนามสกุล บ้าน
เอ่อเป็นบุคคลประเภทที่สองก็คิดว่าน่าจะแปลงเพศแล้วมั้ง
อืม
น่าจะแปลงเพศเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยทำให้ดีใจ
ผ่านแล้ว
ไม่ต้องเข้ารับการคัดเลือกเกณฑ์ทหารประจำปีนี้นะครับ
ชื่ออะไรสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
Oh,
ชื่อออมสิน
okay.
เช่นเดียวกับน้องนาน่า ไหนน้องนาน่าอยู่ไหนอ่านี่
อ่า
There are lots of um, girls. There, there are lots of people like that. This is really very interesting. So they they uh, this is certain, right? They they don't need to go soldiers. They don't need to go camp. It is enough to uh, show their identity with their documents. Okay.
สไตล์นางแบบ
ชื่อนานา
นะน้องนาน่าบอกว่าก็มาขอผ่อนผันนะครับคุณหมอลงความเห็นว่าเป็นสาวประเภทสอง
Okay.
ที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็มีหน้าอก
ชื่อนานา
ถูกจัดให้อยู่ใน
Okay.
จำพวก
No, no.
ประเภทที่สามก็คือเหมือนกับว่าไม่ต้องเกณฑ์ทหารนะเพราะว่าเหมือนกับว่า
And they are looking very beautiful, by the way. All of them are looking very beautiful.
อาจจะเป็นคนที่ไม่มีความแข็งแรงพอนะครับ นี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะอ่า
อืม
ส่วนที่อ่างทองคุณผู้ชมครับวัดหลวงพ่อขาวอำเภอวิเศษชัยชาญ นี่ครับมีคนมาแก้บนด้วยแล้วมาดึกๆด้วยนะ
เห็น เห็นแต่แมวค่ะคุณ
เห็นได้แมวเหรอเขามาตอนดึกๆตอนที่ไม่มีคนนะนี่ครับ
อืม เอานี่ไงมาละ
หนุ่มคนนี้นะครับ มาวิ่งแก้บนเขาบอกว่าตอนนั้นบนกับหลวงพ่อขาวไว้นะว่าถ้าสมมติว่าจับได้ใบดำเนี่ยจะวิ่งแก้ผ้าเคาะปี๊บ
ฮะ
รอบองค์หลวงพ่อ
แก้ผ้าเลยเหรอ
เออก็เลยต้องมาดึกๆไง
<laughs> What?
คุณเลยเห็นแต่แมวไงเขาเลือกเวลามาถ้ามาตอนวันเนี่ยผู้คนเยอะ
ทำไมถึงคิดว่าหลวงปู่หลวงพ่ออยากเห็นคุณโทงเทงกันเนาะ
ไม่รู้เหมือน
ที่ชอบบนแก้ผ้าเนี่ย
ไม่รู้ดิ
What?
เออไม่รู้ดิบอกว่าทำไมหลวงพ่อถึงแบบ
No.
เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ได้อยากเห็นโป๊เปื่อยหรือเปล่าอ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าอะในเมื่อก็จับได้ใบดำก็ต้องมาตามคำที่พูดไว้
ก็วิ่งไปสี่รอบ
โอ
Oh no.
้
มันคงเป็นความเชื่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขาบอกว่าเหมือนกับว่า เอ่อตามศัพท์เขาเรียกว่าแก้บนงิ้วแก้ผ้า
Wow.
หรอ
เออ
แล้วก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะทำไม
Very interesting.
เรา
ต้องแก้ผ้าด้วยก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนกับแบบให้น้ำแดงอย่างเงี้ยเออก็ให้ตามๆกันมา
<laughs> อืม
บนว่าวิ่งแก้ผ้าก็บน
So this is the end of the video, my friends. I didn't know that there is a tradition like that, uh, running naked on the temple. Is it a tradition or uh, it was an extraordinary situation? I don't know, but it was very funny. Everything about this video is very funny. Someday I want to watch it live. I, I want to come Thailand early. I want to watch these military draft uh, selections. And after that, I want to celebrate Songkran together with you, my friends. It will be very enjoyable, I'm sure. Thank you for your suggestions. Thank you, Channel eight, for sharing this beautiful video with us. Thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.